ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคลิปคุณยายถาพาลุยสวนเนาะค่ะ มื้อนี้แหม มาค่ำก็เลยมาเห็นต้นกล้วยที่มีใบด่างเป็นสีม่วงนะ คุณยายก็ว่า เอ สังเกตอยู่ว่ามันแม่นของจริงบ่ ว่าแม่นนกมาขี้ใส่ สรุปแล้วคือเป็นของจริงค่ะ เพราะว่าออกมาสองใบก็เป็นด่างคือกัน ใบที่สามนี่ ถ้าเบิ่งอีกก่อนค่ะนี่ ใบที่สามกำลังเป็นเกลียวๆ อยู่นี่ ท่านนี่คลี่ออกเป็นม้วนๆ เป็นยอดอยู่ค่ะ เอา ทุกท่านผู้ชมพิจารณาซอยกันเด้อ เป็นกล้วยใบด่างบ่ คุณยายก็ว่าแม่นๆ อยู่เด้ล่ะนั่น ออกมามันสิเป็นจุดสีม่วง เอา นั่น มันแม่นสิรวยอีหลีติเนาะ บาดอยู่ซื่อๆ มันก็มีขึ้นมาเลย แต่ว่าคิดว่าอันม้วนๆ อยู่ก็สิมีน่ะ มันเห็นสีม่วงออกมาแน่แล้ว น่ะ เห็นสีม่วงออกเป็นจุดไหมคะ นั่นๆๆ นั่น ต้องเป็นด่างแน่นอน โอ้ เทวดาส่งมาอีหลีตัวนี้ สิได้รวยนำเพิ่นบัดนี้ล่ะ ผู้ใดสนใจจองหน่อเด้อ จองมาเลย ลูกค้าแหนแดงจองหน่อเด้อ <laughs> ยายขายบ่แพงดอก <laughs> เดี๋ยวคุณยายสิขายแต่หน่อล่ะนี่ บ่กินหน่วยดอก บ่เอาไว้แต่มันเป็นหน่วยดอก หน่อออกมายายก็สิเอาเพาะไว้ใน ชำไว้ เพาะไว้ในถุงเลย ไว้แต่ขายให้ลูกค้าถูกๆ พอได้โชว์ พอได้แยงเนาะ เอา มื้อนี้พบกับคุณยายแค่นี้ก่อน เพราะว่าชมกล้วยด่างสีม่วงจ้ะ มันเป็นกล้วยหอม มันเป็นกล้วยหอมเขียว หน่วยมันสิเป็นสีเขียวไหมคะ กล้วยหอมเขียวจ้ะ พบกันใหม่นะคะเนาะ มื้อนี้คุณยายลาไปก่อนเด้อ มีความสุขเลยเห็นต้นกล้วยใบด่างสีม่วงแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ